ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในช่องของ JASMINE RICE SOUP ทุกท่านนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการหมักหมูทำโจ๊กนะครับ ก็ผมเชื่อว่าการหมักหมูเนี่ยทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ อาจจะมี สูตรการทำอยู่แล้วของแต่ละคนแต่ละร้านนะครับ ก็วันนี้นะครับ การที่ ท่านได้มาดูคลิปนี้นะครับ ท่านก็จะได้ความรู้ทริคเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเราไปด้วยนะครับ ผมก็จะได้พูดสอดแทรกเกี่ยวกับความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ที่เราผ่านมานะครับ แล้วก็จะ สอดแทรกเข้าไปในคลิปนี้ด้วยนะครับ เอาละนะครับ เมื่อหมูนะครับ เมื่อเราได้หมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ เทลงใส่ภาชนะนะครับ เทลงใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ของผมก็จะเป็นหม้อนะครับ เป็นหม้อเบอร์ 32 นะครับ เทใส่หม้อ หรือจะเทใส่พวก ชามก็ได้นะครับ ถ้าใครมีถ้าใครสะดวกนะครับ ก็เมื่อเทหมูลงไปนะครับ เราก็เทซอสหมักลงไปนะครับ ซอสหมัก ที่เพื่อนๆที่ทุกท่านได้รับไปจากร้านเราแหละครับ เตรียมหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เทซอสหมักลงไป นะครับ ตามขนาดตามปริมาณที่เรา คำนวณไว้ให้นะครับ ซอสหมักทางร้านเรานะครับ ก็จะเข้มข้นมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สั่งมาจากร้านเรานะครับ ก็จะเป็นซอสสำหรับ ทำโจ๊กโดยเฉพาะนะครับ คือเรา หมัก ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สามารถใส่ตู้เย็นได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับ คือไม่ต้องปรุงเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะครับ สูตรร้านเราจะเป็นสูตรที่เข้มข้นมากนะครับก็คือในส่วนของซอสหมักนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้หมูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เทซอสลงไปแล้วนะครับ เราก็ ทำการนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือว่าหมักให้เข้ากันก็นั่นเองนะครับ ก็ระยะเวลานะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของหมูนะครับ ส่วนใหญ่ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ว่าการหมักเนี่ย มันถ้าหมูมันน้อยนะครับ เราก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ แต่ถ้าหมูมากก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ อันนี้ที่เห็นก็คือหมู4โล นะครับ เป็นหมู4โลนะครับ เมื่อเราเตรียม หมูเรียบร้อยแล้วเทซอสหมักไปแล้วนะครับ เราก็ถุงมือนะครับ เราต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ พวกระวังพวก น้ำซอสนะครับ ที่จะเข้าไปใน เล็บของเรานะครับ เราก็ป้องกันไว้นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยหนังยางนะครับ รัดตรงข้อมือไว้นะครับ ไม่ให้ ถุงมือมันไหลออกนะครับ เอาละนะครับ เมื่อเรา ครบขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ทำการหมักเลยนะครับ หมักไปเรื่อยๆครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ได้ซอสหมักไปจากทางร้านเราแล้วครับ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ คือซอสหมักของทางร้านเราเนี่ยจะหอมมากนะครับ หอมมีเอกลักษณ์มาก คือลูกค้าติดก็เพราะซอสหมักเนี่ยนะครับ หลายท่านนะครับ ก็อาจจะตามมาจากในกลุ่มนะครับ ก็อาจจะยังไม่เคยดูคลิปหมักหมูนะครับ จริงๆแล้วคลิปหมักหมูผมก็ทำไว้ นะครับ แต่ตอนนี้คลิปมันเยอะนะครับ ก็หลายๆท่านก็ไม่ได้เข้าไป มันเข้าไปแล้วมันอยู่มันเยอะครับ ผมก็เลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมาใหม่ นะครับ คือเอาเป็นคลิปอัปเดตนะครับในการทำ ครับเราก็หมักไปเรื่อยๆครับ หมักไปเรื่อยๆนะครับ หมักไปเรื่อยๆครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สั่งซอสหมักไปจากทางร้านเรานะครับก็ผมก็จะบอกวิธีนะครับในการทำต่างๆนะครับเป็นสูตรของทางร้านนะครับ เราหมักไปเรื่อยๆครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสั่งซอสหมักไปจากทางร้านเราแล้วเนี่ยก็สามารถหมักครั้งเดียวได้เลยนะครับ เทลงครั้งเดียวแล้วก็หมักกับหมูไว้ได้เลยนะครับแล้วเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เราจะทำทานกินเอง จะทำตอนไหนก็ได้นะครับเราเทหมักครั้งเดียวไปเลยก็ได้นะครับ ครับก็สำหรับมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็หมักไปเรื่อยๆครับหมักไปเรื่อยๆจนกว่า หมูเราเนี่ย จะเหนียวจะหนืดนะครับ ช่วงเวลานี้เราก็หมักไปเรื่อยๆนะครับหมักให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆหมักจนกว่าหมูจะเหนียวนะครับจะเหนียวมือคือเราจะรู้สึกได้เองนะครับ เวลาที่หมูมันเริ่มเข้ากันนะครับ ก็หมักไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราเนี่ย หมักเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะ นำหมูเนี่ยใส่ภาชนะ นะครับอาจจะเป็นถุงพลาสติกหรือว่าเป็นกล่องนะครับตามที่เพื่อนๆมีนะครับเป็นภาชนะที่เรามีตาม ในบ้านเรานะครับแล้วก็เอาใส่ถุงใส่กล่องแล้วก็ใส่ในช่องฟิตนะครับแช่ไว้1คืนนะครับ คือแช่ไว้1คืน นะครับ ก็ นะครับนี่ครับก็จะเริ่มเหนียวแล้วนะครับ นี่เริ่มเหนียวแล้ว เราสังเกตได้ง่ายครับถ้าหมูเหนียวเนี่ยเริ่มเหนียวแล้วก็นะครับเขาจะเริ่มแบบหมูแบบเริ่มจะเหนียวติดกันนะครับ ก็หมักอีกสักนิดนึงครับหมักเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับ ก็เมนูนะครับเมื่อเราเทซอสหมักลงไปแล้วนะครับแล้วก็หมักหมูเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือเมนูในการทำ หลังจากที่เราทำโจ๊กครับเราสามารถใช้หมูตัวนี้นะครับทำเป็นข้าวต้มได้ นะครับทำเป็นต้มจืดมะระได้นะครับต้มจืดเต้าหู้ได้นะครับหมูตัวนี้ ซอสหมักตัวนี้นะครับหมักหมูแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้หลายเมนูนะครับจะ เปลี่ยนเป็นเมนูต้มจืดมะระนะครับต้มจืดเต้าหู้นะครับเป็นข้าวต้มนะครับก็ สามารถเปลี่ยนได้หลายเมนูนะครับโดยใช้หมูตัวนี้นะครับคือไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับใช้ หมูตัวนี้ในการต้มนะครับกับน้ำก็สามารถทำเป็นอาหารได้เลยครับ